ทีนี้ก็จะมีคำถามต่อจากเมื่อวานนะถ้าเกิดว่าคนที่กำลังหาเป้าหมายแล้วเขาสนใจในงานเหยื่อปลอมเหยื่อตกปลาปลอมเนี่ยเราจะให้คำแนะนำแล้วเริ่มต้นกับเขายังไง
คืองี้ คือนี่คือตัวอย่าง จริงๆมันอาจจะมีงานอื่นอีกที่ไม่ใช่เหยื่อ ไม่ใช่เหยื่อตกปลา ไม่ใช่เหยื่อปลอม ถูกไหม
อ่า
เหยื่อปลอมเนี่ยไม่ตั้งแต่ทำกัดไม้ ทำแม่พิมพ์หล่อยาง ถูกไหม มันมีหลายแบบ
อืม
แต่ว่าอันนี้คือเป็นตัวอย่างยอดฮิตว่างั้นเถอะ
อืม อันนี้คือกัดเป็นตัวเหยื่อเลยใช่ไหมเนี่ยที่จะยกตัวอย่าง
อ่ากัดกัดกัดตัวอย่าง
อ๋อ
เพราะทั้งหมดเนี่ยมันต้องทำ ทำแบบไง
อืม
ใช่ไหม ทำแบบเนี่ยเราก็ไปหาแบบมา แบบเนี่ยโอเคก็แล้วแต่คนที่สนใจนะว่าจะแบบจากที่ไหนมา อาจจะเป็นตัวจริง อาจจะเป็น เอ่อ รูป ทีนี้
รูปภาพอืม
ส่วนใหญ่เนี่ยจินตนาการเนี่ยนะเหยื่อตกปลาเขาก็ไม่มองเลย กัดสี่แกนลอยตัว ซึ่งจริงๆอ่ะมัน มันมีหลายเทคนิคไง เราต้องรู้หนึ่งหนึ่งคือต้นทุนที่เราขายอ่ะเท่าไหร่ โอเค บาง บางคนเนี่ยก็นะ อาจจะต้องใช้เทคนิคเครื่องกลึงก็ได้ มันอาจจะไม่เป็นรอยตัวหรือเครื่องกลึงผสมกับเครื่องกัดก็ได้
อืมที่เราเคยทำเรียกว่าเครื่องมัลติฟังก์ชัน
ใช่ มันต้องเป็นมัลติฟังก์ชัน โอเค กลึงด้วยกัดด้วย มันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเวลามา มาด้วยโจทย์อย่างเงี้ย ใช่ไหม เพราะว่าปัญหาคือพอเขาไปดูเนี่ยเขาไม่ได้ดูความจริงไง แล้วพูดตรงๆว่าการผลิตเนี่ยคงไม่มีใครบอกความจริงหมดถูกไหม
อืม
เพราะมันเป็นความลับทางธุรกิจไง แต่ของเราเนี่ยเราขายเครื่องเราก็เออเรามีความรู้เราก็แนะนำเท่าที่เรามีความสามารถอะนะเนี่ยโอเคพอเรามีประสบการณ์เนี่ยเราก็อยากจะอธิบายได้ว่าโอเคเอ่อเครื่องเนี่ยควรจะเลือกแบบไหน
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้ามือใหม่เนี่ยคุณต้องโฟกัสละเหยื่อแบบไหนอะอ่ะโอเคเราเหยื่อแบบง่ายๆเนี่ยนะเหยื่อแบบง่ายๆแบบเมื่อสักครู่เนี่ยแบบเนี้ยมันเป็นการพลิกสองหน้ามากกว่า มันไม่ใช่เป็นกัดลอยตัว กัดลอยตัวก็ตายเลย ขาดทุนแน่นอน กัดทีเดียวทั้งแผงอย่างยกตัวอย่างเนี่ย เนี่ยนี่คืองานกัดเหยื่อตกปลาของลูกค้านะ เขาต้องทำเนี่ยชิ้นละสามนาที ราคาชิ้นละสิบบาทค่ากัดนะ เพราะฉะนั้นโอเคเราต้องวิเคราะห์ให้ว่าเทคนิคในการกัดงานเนี่ยควรจะใช้รูปแบบไหน แล้วกัดหยาบกัดละเอียดแค่ไหน เพราะว่าบางทีเนี่ยบางอาจต้องเออกัดหยาบก็พอละที่เหลือก็เอามือขัดลูบๆเอา
อืม
อาจจะเร็วกว่าขัดขัดทั้งหมด หรือกัดจนละเอียด
อืมอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าสไตล์การทำงานของแต่ละคน
เทคนิคในการผลิต
อืม
ใช่ไหมมันโอเคก็คือคนทำเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่รู้จักคำว่าวิศวกรรมอุตสาหการหรอก
อืม
ซึ่งมันต้องเรียน
อืม
คำว่าวิศวกรรมอุตสาหการเนี่ยเขาหาสิ่งที่เหมาะสมที่สุด ไม่ใช่ดีที่สุดหมายความโอเคกรรมวิธีการผลิตอันไหนโอเคบางคนบอกกลึงโอเคเครื่องผมดีวิเศษเทพ อ้าวต้นทุนต่อชิ้นงานล่ะ
อืม
ถูกไหมมันมันแล้วตลาดเราขายใครอะตลาด high-end ตลาด low-end ตลาดไม่มีหลายระดับไง
ก็หมายความว่าต้องต้องมาดูด้วยว่าไอ้งานที่เราออกงานที่เขาจะทำออกมาเนี่ย เขาจะจับลูกค้ากลุ่มไหน
ใช่นี่ไงคือปัญหาเนี่ยนะยังไม่รู้เลยว่า เออจะซื้อเครื่องเนี่ยเครื่องแบบไหนเหมาะ
อืม
ถูกไหมบาง
จะเรียนจะเรียนทำแบบอ่า
เออจะในทำแบบหรือว่าจะซื้อเครื่องนี่ยกตัวอย่างถึงการเลือกเครื่องเพราะเราจะสอนหมดไง
อืม
ปัญหาคือ ถ้าเอาเครื่องตัวเล็กๆหลายตัว มันจะคุ้มกว่าซื้อเครื่องตัวใหญ่ไหม
อืม
การการผลิตต่อนาทีได้เยอะกว่าไหม
อืม
นะก็โอเครูปแบบเนี่ย คือเราบอกแล้วไงว่า ถ้ายังยึดติดกับวัฒนธรรมดั้งเดิมคือเอาฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตเนี่ยโอกาสเจ๊งก็เยอะ
อืม
ถูกไหมเราพูดถึงธุรกิจคนจีนเนี่ยเขาอะไรแบบง่ายๆอยู่ข้างหลังเราไม่รู้หรอก นะโอเค เนี่ยเครื่อง feed screw ธรรมดาเนี่ยก็กัดงานได้เหลือเฟือแล้วอ่ะโอเคทีนี้ ถามต่ออีก แล้วราคาต้นทุนล่ะ งานทำแบบอย่างตัวอย่างนี้เห็นไหมเขาขายเนี่ย เขาบอกเลย ลูกค้าเขาบอกว่า เขาขายชิ้นละสิบบาท
อืม
เพราะเขากัดดิบ เพราะสิบบาทวันหนึ่งเขาต้องการสักสามพันบาทเขาต้องกัดเท่าไหร่
อืม
สามร้อยชิ้นถูกไหม
อ่า
พอสามร้อยชิ้นเป็นตัวตั้งเสร็จปั๊บโอเควันหนึ่งมีแปดชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งคุณต้องกัดขนาดไหน แล้วคุณภาพงานจะเป็นแบบไหน
อันอันนี้คือคือ อ่าจากที่อ่าทำเหยื่อเนี่ยมันก็จะครอบคลุมตั้งแต่เครื่องวิธีการคิด
ถูกต้อง ใช่ไหมวิธีวิธีการคิดวิธีการเลือกเครื่องนะ
อ่า อืม
ซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่าของเราไม่ถูกมันก็ไม่ใช่หรือว่าบอกของเราถูกถูกต้องที่สุดก็ไม่ใช่ นี่คือมุมของเราวิธีวิธีคิดของเรา
อืม
นะประสบการณ์ของเราเท่านั้นเอง
อืม
ก็มาแชร์มาแบ่งกันไม่มีใครดีที่สุดหรือวิเศษเทพที่สุด อ่ะโอเค
อืม โอเคแล้วเราเราจะเริ่มต้นแนะนำ
อืมเพราะฉะนั้นโอเคเรามายกตัวอย่างแล้วกันก็บอกคร่าวๆเนี่ยเหยื่อเนี่ย กัดลอยตัวก็ได้อันนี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 ้เครื่องกลึงเร็วสุดแน่นอน
อืม
เพราะเรามีประสบการณ์เราเคยทำแล้ว
อืม
ใช่ไหม เครื่องกลึงแล้วก็เป็น multifunction กัดด้วยกลึงด้วยในตัวเดียวกัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นถามว่าเครื่องกลึงด้วยกัดด้วยเนี่ยคุณต้องมาคุยเป็นการส่วนตัวแล้วมันเครื่องพิเศษแล้ว
อืม
พอคุยเป็นการส่วนตัวเสร็จเนี่ยถ้าคุณมีแบบความคิดหรืออคติหรือทัศนคติเชิงลบเนี่ย มันคุยลำบากละ คือคนที่มาเนี่ยเขาต้องเข้าใจเราด้วยไง
อืม
มันไม่ใช่แบบเป็นสินค้าแบบเขาเรียกอะไรอะ ที่บอกแล้วมันไม่ใช่รองเท้าผ้าใบหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ถูกไหม ไม่ไม่ใช่รองเท้าหรือว่ากางเกงยีนหรืออะไรที่มันโอเค เอ่อการ take care คนละแบบกันนี่คือ สิ่งที่เราให้เราย้ำแล้วว่าคุณต้องมีความรู้
อืม
โอเคไหมคือความรู้แล้วมีความคิด
อืม
มีทัศนคติเชิงบวก
อืม
ใช่ไหมแล้วงานจะสำเร็จอ่ะโอเค
โอเค
ทีนี้มา ถามต่อเอามาเรื่องแบบก่อน เอ๊ะแล้วคิดค่าแบบกันยังไง ก็อย่างที่บอกบางคน
ก็ก็หมายความว่าคืออย่างสมมติว่าอ่ามี เขามีจุดมุ่งหมายนั่นแล้วแหละอ่ะอยากทำแต่ทีนี้คือก็ต้องมามองมองว่า มันคิดค่าแบบมันคุ้มไหมอ่าคุ้มไหมในการที่จะเรียนทำแบบหรือรับจ้างหรืออะไรเงี้ย
ผลตอบแทนอ่านะ ดูตัวอย่างแล้วกัน นะ งานแบบเนี้ย เอาเอางานง่ายๆก่อนนะงานแบบเนี้ย เรานะ PanmaneeCNC เนี่ยเราคิดเนี่ยค่าแบบพันเจ็ด
อืม
โดยประมาณนะค่าแบบคำว่าค่าแบบเนี่ยหมายความว่าเราจะ
อ่า
set up ทดสอบในการกัดให้เทคนิคในการกัด Copy คุณต้องการกี่ไซส์ย่อขยายเนี่ยเราให้หมดถูกไหมอาจจะสามไซส์แก้ได้ไม่เกินสามครั้ง
อืม
ถูกไหมครั้งต่อไปคิดละครั้งเท่าไหร่ก็ว่าไป
อืม อืม
บางคนก็อาจจะคิดไม่กี่ร้อยก็เป็นไปได้เพราะ
หรือหรือมีไหมที่บางคนคิดแพงกว่าเราก็มี
เออแพงกว่าแพงกว่าเราก็มีถูกถูกกว่าเราก็มีเคยได้ยินมาว่าคิดกันร้อยสองร้อยก็มีแต่มันจะล้มเหลวไง
อัด อ่า อ่า
เพราะว่าเราเวลาคิดเวลาเขาเราคิดงานเนี่ยเราก็เอ้ยเวลางานถูกไหมวันหนึ่งเนี่ยโอเคสมมติเอาเราทำงานละมันคงไม่ใช่เดือนละหมื่นห้าละ ต่ำสุดเลยเดือนละสามหมื่นหรือสี่หมื่น
อืม
ต่อวันสมมติว่าวันละพันแล้วกัน วันละพันคุณใช้เวลาทำกี่วันล่ะ
อืม
คำว่าทำกี่วันเนี่ยคุณต้องรวมระหว่างที่คุณโทรศัพท์คุณคุยคุณนู่นนี่นั่นคุณ service เขาไม่ให้นั่งทำงานอย่างเดียวนะ ทำงานอาจจะแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้
อืมนั่นคือคิดต้นทุนในการที่ใช้ติดต่อ
เวลาติดต่อค่าใช้จ่ายในการติดต่อถูกไหมแล้วก็ความเสี่ยง
อ่า อ่าค่าโทรศัพท์ค่าโทรศัพท์ที่ต้องเสียในการติดต่ออ่า
โอกาสเอ่อความเอ่อโอกาสทางธุรกิจถูกไหมอีกจิปาถะ
อืม อืมไอ้ความเสี่ยงที่ที่พูดถึงเนี่ย ยกตัวอย่าง
อ่ะโอเค พูดตรงๆเลยนะลูกค้าเนี่ยก็บอกแล้วร้อยแปดอย่าง
อ่า
กัดแล้วไม่พอใจทะเลาะกันอะไรกันมันมีอยู่แล้วแหละในทุกวงการเนี่ยแหละ ปัญหาคือคุณมีประสบการณ์แค่ไหนที่จะเอาลูกค้าให้จบ
อืม
ถูกไหม สมมติเกิดการไปโอเคเอ่อข้อตกลงเอ่ยอะไรเอ่ยซึ่งอันเนี้ยเรามีประสบการณ์เราก็จะสอนแนะนำว่าเฮ้ยเวลารับงานเนี่ยคุณต้องงี้นะเคยมีน้องอยู่คนนึงเราให้งานไปเนี่ย เขารับมันรู้สึกจะสองสามร้อยบาทมันเขาขึ้นมันง่ายๆใช้เวลาแป๊บเดียว พอทำงานเสร็จโอ้โหเรื่องมาเป็นยาวเป็นกิโลเลยพี่
อืม
พี่บอกว่าเอ้ยโอเคพันหนึ่งยังไม่อยู่เลย เพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆเอ่อลูกค้าเขาต่อเหลือพันห้าเราบอกไม่เป็นไรเรายืนราคาพันเจ็ดนี่แหละ อธิบายเหตุผลให้ลูกค้าฟังว่าเรา service นะเราทดลองกัดให้เขาดูนะไม่ใช่ทำแบบอย่างเดียวแนะนำเรื่องดอกกัดความเร็วเวลาที่เหมาะสมทั้งหมดเนี่ย
อืม
ให้ข้อมูลเนี่ยเอาง่ายว่าถ้าคุณ service ดีสักอย่างเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวหรอก
อืม
เมื่อถามว่าเอาค่าเฉลี่ยแล้วกันคุณได้วันละพันอ่ะ เดือนละสามหมื่นเนี่ย ค่าเรียนเนี่ยเดือนเดียวก็คุ้มแล้ว
อืม
แล้วงานไม่เหยื่อตกปลาอย่างเดียวพระเอยอะไรเอยอีกหลายอย่างถูกไหม
อืม
อันนี้คือมันมันงานน้ำจิ้มงานเล็กๆน้อยๆไง
อืม
นะ
ที่ที่อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างในกลุ่มคนที่สนใจในเรื่องเหยื่อปลอม
อืม อ่า
อ่ะเดี๋ยวก็จะมีในเรื่องของอ่าวัตถุมงคลแกะสลักพระหรืออะไรพวกนี้
อืม ก็อย่างที่บอกแล้วว่าคลิปเก่าเนี่ยก็ไปดูว่า
อ่า
เราก็อธิบายไปแล้วว่าเฮ้ย เอ่อ วิธีคิดทางการตลาดหรือว่าแนวคิดเนี่ยถามว่าเวลาเห็นเขาทำเหยื่อตกปลาดีเราทำบ้างเราอาจจะเจ๊งก็ได้
อืม
นี่เราก็พูดกับทุกคนนะ ปัญหาคือจะจริตของคุณเนี่ยมันอยู่ในอาชีพนั้นหรือเปล่า
อืมคือคือหมายความว่าคือการที่คุณสนใจหาตัวตนตัวเองเนี่ยมันต้องดูตัวเราแล้วก็อ่าหลายองค์ประกอบร่วมด้วย
ใช่ถ้า คือประเด็นเนี่ยนะเอาพูดง่ายๆดีกว่า คนยิ่งคน ยุคใหม่ๆเนี่ยเจนใหม่มันก็มีปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้โทษคนนะนะแต่เราโทษเทคโนโลยีโทษอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนมีปัญหา เอ่อ เราก็ตอบคำถามลำบากมากขึ้นอย่างเราเนี่ยพูดตรงๆนะถ้าเกิดมีงานทำแบบเยอะๆเนี่ยเราทำแบบอัตโนมัติเลย
อืม
ถามตอบถามตอบอยากได้แบบไหนโอเคสร้างแบบให้เลย
อืม
เราจะขายสองสามร้อยก็ได้
อืม
แต่วันนั้นคือนั่นคือเราต้องมีวิสัยทัศน์มีมุมมองอ่ะ
อืม
อันนี้คือการเริ่มต้นไง
อ่างั้นก็งั้นก็สมมติว่าในในกลุ่มคนที่สนใจในการทำเหยื่อปลอมก็เข้าไปดูแนวทางว่าโอเคถ้าอ่าจะเรียนจะคิดราคาจะอ่ามันคุ้มไหมเหมาะไหมหรืออะไรเงี้ยก็ไปดูที่บล็อกนั้นได้เป็นแนวทางจริงๆคือคือก็ไม่ใช่แนวทางสำหรับเหยื่อเหยื่อปลอมอย่างเดียวอาจจะเป็นแนวทางสำหรับ
อืม ก็ ใช่ เอาง่าย คือปัญหาคืออย่างนี้
เอ่อแบบอื่นด้วย
ไม่ใช่ปัญหาคือเขาอย่างที่เราคุยคลิปที่แล้วเขาว่าประสบการณ์ลูกค้า
อืม
เราทำงานเนี่ยเราบอกแล้วเราทำงานเป็นอาชีพคำว่ามืออาชีพอ่ะ เครื่องอ่ะคนมองภายนอกคุณบอกเออมีคนโจมตีบอกมันไม่ใช่มืออาชีพแต่ถามว่าวิธีการแบบมืออาชีพอ่ะคุณรู้ไหมครับว่ามืออาชีพคืออะไร โน้ตฮาวความลับเนี่ยใครเขาจะมาบอก เขาต้องโชว์สิ่งที่มันเทพที่สุดอ่ะ เวลาสมมติเราไปติดต่อซื้อของเนี่ยอ่ะเรานั่งรถแท็กซี่กับนั่งขับรถเบนซ์แน่นอนขับรถเบนซ์คนก็ดูแลดีนั่นนั่นดีแต่ถามว่าจริงๆอะรถเบนซ์น่ะ มายังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันหลักการเดียวกันเพราะ ปัญหาคือ เทคนิควิธีการเนี่ยนะ เราได้มาเนี่ยเราก็มาเอาประสบการณ์มาเขียนเล่าให้ลูกค้าฟังแต่บอกแล้วไงว่าปัญหาคือ เอ่อถ้าเราเป็นเหยื่อโฆษณา เราก็ต้องตกเป็นเหยื่ออยู่ดีอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเรามีความคิดคือเราย้ำนะ PanmaneeCNC ย้ำเรื่องการเรียนรู้และอ่านหนังสือนะ
อืม
โอเคไหม
อ่าโอเค
ทีนี้ เอามาดูกันต่อ ประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยคลิปวิดีโอนี้เมื่อสองพันสิบเจ็ดเห็นไหมมีคนมาเรียนกับเราเนี่ยมาซื้อเครื่องเราก็สอนนะ ซึ่งคลิปอันนี้ก็ไปอ่านไปดูได้ใน YouTube ที่เราทำไว้เนี่ยแหละ
อืม
เห็นไหม เราสอนตลอด
ถึงตอนที่สามแสดงว่าจะมาถึงตอนเนี้ย
เขาต้องทำแบบไปแล้ว
ก็ต้องผ่านพื้นฐานมาก่อน
ถูกต้อง
อืม
นะ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหยื่อตกปลาอีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็ของ PanmaneeCNC เหมือนกัน ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เห็นไหม กี่ปีแล้วล่ะ
อืม
ขายเครื่องเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าขายอย่างเดียวนะ เราก็ต้องทำตัวอย่างกัดชิ้นงานสอนลูกค้า เทคนิควิธีการต่างๆทั้งหมด ซึ่งอันนี้เราจะบอกว่าโอเคอยากอยากได้ค่าเรียนพันห้าก็เป็นไปไม่ได้หรอก ถูกไหม เพราะมันไม่ได้เรียนกันสั้น
อืม อืม
ๆ อ่ะโอเค
อืมโอเค
นะ โอเค ทีนี้กลับมาเนี่ย มายกตัวอย่างสักตัวอย่างที่จะทำแบบให้ดูนะ แบบนี้คือดิบๆเลย ถ้าสนใจทำเหยื่อตกปลาเนี่ยนะ ให้ไปเรียนอาร์ต CAM พื้นฐาน บอกแล้วข้อหนึ่ง สอง สาม ที่เราคุยกันคลิปที่แล้วเนี่ย มีเงินคือติดต่อเรา ไม่มีเงิน
ทุนน้อย
อ่า ทุนน้อยก็เรียนแบบถูกๆ
<laughs> ใช้คำว่าทุนน้อยไปก่อนอ่า
ใช่ไหมหรือว่าโอเคไม่อยากเสียเงินนะ เรียนฟรี เราก็มีให้ให้เรียนเนี่ยแหละ
อืม อืม
ปัญหาบอกแล้วไง อยู่ที่ทัศนคติเท่านั้นเอง
อืมอ่ะ อันนี้คือยกตัวอย่างว่าเหมือนงานต้นแบบ
อ่า อืมเป็นรูปมา
ได้เป็นภาพถ่ายมา
อ่ะ เราจะทำไง
อ่าโอเค
ทั้งหมดเนี่ยนะ เราจะทำ ทำ เราคงไม่อธิบายอะไรมาก เราอธิบายแค่คอนเซปต์ เพราะว่าการเขียนเวกเตอร์ หรือว่าวิธีการเขียนงาน เทคนิคการเขียนงานเนี่ย มันมีในคลิปเก่าอยู่แล้ว
อ่า
คลิปนี้เราพูดถึงว่าถ้าหากคุณอยากเลือกอาชีพ รับทำแบบ เหยื่อตกปลาหรือทำเหยื่อตกปลาขาย
อืม
ควรจะเริ่มอย่างไร
อ่า
นี่คือหัวข้อจริงๆมันอยู่ตรงนี้
อืม
แต่เริ่มอย่างไรก็ต้องเริ่มการที่ทำแบบนั่นแหละ
อืม
อ่ะ เนี่ยง่ายๆเลยเนี่ย ก็ คงไม่พูดมากเพราะว่า คือคุยไว้แล้ว แค่สาธิตให้เห็นเฉยๆว่ามันไม่ได้ยากเลยถ้าเรียนนะ
จริงๆการการขึ้นแบบเนี่ยมันมันก็มีหลายเทคนิคใช่ไหม
ถูกเทคนิคเยอะ คือถึงบอกว่าต้องเรียนไง
อืม
ทีนี้บอกเรียนก็อย่างที่บอกอ่ะคือ
พอพอเรียนพอเรียนเสร็จแล้วเนี่ย อาจจะใช้เทคนิค ไม่ไม่เหมือนกับที่เราทำตอนนี้ก็ได้
ใช่ใช่
อ่า
รอบจัดเมื่อไหร่ก็ไปตามรอบนั่นแหละ
อ่า
ใช่ไหมลูกค้าก็หลายคนน้องๆที่เรียน ได้ดีเยอะแยะเนี่ยไง ก็ใกล้เสร็จแล้วแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเห็นไหม
อืม
เนี่ยก็ได้แล้วเหยื่อตกปลา
อืม
นูนๆจะนูนเท่าไหร่ก็ว่าไปสิ
อืม อืม
ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกแหละว่าเฮ้ย ก็ต้องไป เอ่อ ไปมีไปเรียนพื้นฐานมาก่อน
จริงๆอ่ะถ้าถ้าดูเราทำมันก็เหมือนง่ายแต่ว่ากว่าเราจะมาถึงตอนนี้มาถึงทำอย่างนี้ได้ก็คือเราก็คือผ่านพื้นฐานมาเหมือนกัน
เออ ถูกต้อง
อ่ะแล้วก็ประสบการณ์ถ้าคนที่เรียนส่วนมากก็ใช้อะไรชั่วโมงบิน
เออถูกใช้คำว่าชั่วโมงบินเราเราขับรถนานนั่นแหละ
อ่า อืมชั่วโมงบินสูงมันก็เลือกใช้ทุนวิธีการอะไรพวกนี้ลูกเล่นมันก็จะเยอะขึ้นใช่ไหม
เหมือนกันหลักการเดียวกัน ใช่ใช่ก็อันนี้อยู่ในคลิปที่สอนทั้งหมดนั่นแหละ
อืม อืม อย่างนี้การขึ้นโครง
คืออันนี้คือสาธิตว่าโอเคเราเอารูปมาเนี่ยนะแล้วเราจะเขียนยังไงจะขึ้นโครงยังไงจะเพิ่มงานยังไงเท่านั้นอาจจะหยาบๆแต่ว่าจริงๆอ่ะมันอยู่ที่อารมณ์ศิลป์
อืม
แต่ว่าก่อนอารมณ์ศิลป์น่ะคุณต้องรู้เทคนิคพื้นฐานน่ะคุณต้องผ่านกอไก่ก่อนแหละ
อืม
คือการพูดจาก็เหมือนกับกวนๆแต่มันไม่ได้กวนหรอก เพราะว่าเวลาคำถามเนี่ยบางทีลูกค้าถามก็กวนกว่านี้อีก
อืม
เห็นไหมมันจะไปยากอะไร
อืม
เนี่ยแต่คุณต้องรู้คำสั่งไงซึ่งอันเนี้ยมันก็มีในคลิปอื่นๆเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือแค่ขึ้นให้ดูเฉยๆเท่านั้นเอง
อืม
ซึ่งมันมี detail มีรายละเอียดเยอะ
อืม
นะเพราะจริงๆอ่ะพอเสร็จปั๊บโอเคเฮ้ย งานนี้กัดสองหน้าพลิกเทคนิคทำ jig อีก
อืม
ในการทำ jig เอ่อทำหนึ่งชิ้นแล้วก๊อปปี้ไปกี่ชิ้นถูกไหมก๊อปปี้หลายๆชิ้น ก็ต้องมานั่งสอนกันวิธีการการ
อืม ก็ก็เหมือนก็เหมือนในในในบล็อกเมื่อกี้ใช่ไหมที่แบบกัดหลายๆชิ้น
กัดงานอีก ถูก ใช่
อืม
ใช่ไหมมันก็ทำชิ้นเดียวนั่นแหละถูกไหมล่ะ
ทำแบบชิ้นเดียวแต่ว่าเป็นการ Copy วางเพื่อให้มันทำงานหลายชิ้น
ถูก นะนะฮะ
อืม
นี่ก็มั่วๆนะฮะ นะโอเค คือมันมีอีกหลายเทคนิคอะ
อ่าอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราใช้เทคนิค
นะแต่ว่า
แบบในในแบบของเรา
พื้นฐาน เบื้องเบื้องต้นเลย
อืม
อันนี้จริงๆเหยื่อเนี่ยถ้าทำก็ทำกันแบบจริงๆก็ประมาณสักชั่วโมงก็น่าจะเสร็จมั้ง
อืม
ใช่ไหมแต่ที่เหลือก็
อืมแต่แต่กว่าแต่กว่าจะมาทำภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
set up
มันก็เก็บสะสม ใช้ต้นทุนในการฝึกฝน จะมาบอกคือบางทีบางคนถ้าเห็นว่าเออเห็นเราทำแล้วบอกว่าเฮ้ยแค่นี้เอง
ปัญหาคือมันเป็นแล้วมันเลยง่ายไง
อ่าก็เห็นเหมือนว่าเหมือนมันง่ายเหมือนใช้เวลาแป๊บเดียวแต่กว่าจะมาง่ายอย่างนี้ก็คือ
ใช่ ถูก
มันก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ฝึกฝนใช้เวลา
อ่ะ ดูนี่นะ
อันนี้จากแบบ
คือ
อืม
มันมีหลายเทคนิคก็ถึง
อืมแล้วบางบางบางทีก็มันก็มีที่เป็นให้ให้อะไรนะให้ชิ้นงานมา
ชิ้นงานจริงบ้าง
อืม
หรือว่าจากรูปบ้างอะไรก็ว่าก็แล้วแต่
แบบบ้างอะไรพวกเนี้ย
เนี่ย นะ
อืม
ถ้าจะขึ้นลาย นะ
อืม
ใช่ไหมแต่จริงๆอันนี้มันไม่ใช่นะนี่คือเขาต้องการกัดเรียบนะอันนี้คือแค่ให้ดูว่า บางคนถามว่า <laughs> ขึ้นลายยังไง
แต่งผิวมันใช่ไหม
ก็นี่ไง แต่งผิวยังไง ก็จากรูปเดิมมาเนี่ยแหละง่ายๆ
อืมมันก็มีเทคนิค
แต่ก่อนง่ายมันก็มันก็ไม่ง่ายนะ
แต่ก่อนง่ายมันก็ต้องฝึกฝน
ใช่ไหมมันก็ต้องฝึกฝนมันต้องใช้เวลา
ใช้เวลามา อืม โอเค
นะเนี่ย
อันนี้ส่วนหนึ่ง
ใช่ไหมมันก็ เอ่อ หลายๆเทคนิคอันเนี้ยมันถึงบอกว่าบางทีเนี่ยเรามองจากภายนอกเหมือนกับง่ายใน YouTube อ่ะจำไว้เลยว่าเขา มันไม่ง่ายหรอกทุกคลิปเนี่ยแหละ
อืม อ๋อโอเคอันนี้คือเป็นแนวทางอ่า
อ่านี่นี่คือแนวทาง
อ่ากลุ่ม
คำถามของ บางคนที่บอกว่าเออเนี่ย
สนใจทำเหยื่อปลอม
ตัวตัว ทำเหยื่อปลอมเนี่ย
อืมอ่า
ใช่ไหมว่าแนวทางจะเป็นยังไง
อืมมันก็มีหลายแบบหลายรูปทรงก็ว่ากันไป
ใช่ไหม รูปทรงก็นั่นไงคุณแค่โฟกัสไปเฉพาะเหยื่อปลอมนี่คุณก็ <laughs> ถ้าคุณเก่งนะคุณก็รับไม่ไหวแล้ว
อืมอืม
ถูกไหม คือคือตลาดก็ใหญ่พอสมควร
อืม
ถูกไหมแต่เนี้ยเอ่ออย่างที่บอกแล้วว่าทุกธุรกิจเนี่ยมันมีดราม่าทั้งนั้นแหละ
อืม
เพราะมันมีการแข่งขันมีผลประโยชน์
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าโอเคอย่างที่บอกแหละคุยกับเราเนี่ยอย่าเอาดราม่าเลยเพราะว่าเวลาเราไม่พอไงเราต้องหาความรู้สอนลูกค้า
อืม
เราต้องมานั่งทำงานเนี่ยเนี่ยแถมต้องมานั่งอธิบายแบบเนี้ย
อืม
ถามว่าทำไมต้องมามานั่งอธิบายแบบนี้เพราะว่าลูกค้าสักสิบรายยี่สิบรายเนี่ย ถามคำถามเหมือนกันแล้วก็ลูกค้าซื้อสิบรายซื้ออยู่รายเดียว มันก็ไม่ไหวนะ
อืม
เราก็เต็มที่เราก็อยากจะทำอะไรให้ดีที่สุด
อืม โอเค
เห็นไหม อืมนะ ก็ต้องไปติดตามกันใน YouTube แหละ
เป็นแนวเป็นแนวทางก่อน
แนวทาง
แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นมาเรื่อยๆ
อืม